สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮายชุติมาค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มางานแถลงข่าวหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะ ช่องไทย PBS นะคะ ก็ จะบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นในเชิงของ ความไม่เท่าเทียมทางเพศ แต่ว่ามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้มัน ดูแบบเท่าเทียม มันใช้แบบคำพูดง่ายๆเนาะทุกคน คือไม่อยากจะ spoil เยอะ ก็อยากให้ติดตามกันนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะฮายรับบทเป็นหม่อมงิ้วค่ะ ซึ่งหม่อมงิ้วเนี่ยก็จะมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่สมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ แล้วก็ ตัวตนบทบาทนะคะ ก็คือจะอยู่ตำหนักของพระองค์ชายสังซะส่วนใหญ่ พระองค์ชายสังนี่ก็ต้องเล่าก่อนว่าถ้าใช้คำง่ายๆ ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นสามีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ หน้าที่ในเรื่องนะคะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นคนที่แบบว่ามีขนบธรรมเนียมที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ แล้วก็
ว่าเราเล่นเป็นคนดี
ดียังไง ไม่ <laughs> ไม่ใช่ดีกี่โมง ดี 24 ชั่วโมงค่ะ จะเฮ้ยเมื่อกี้เราจะพูดประโยคอื่นแล้วเราคิดได้ว่าไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่าเป็น feel แบบสนับสนุนเริ่มนอกเรื่องแล้วไม่เอาค่ะ เอาใหม่ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ติดตามกันให้ดีนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นละครพีเรียดเรื่องแรกของฮายเลยค่ะ ซึ่ง เรียกได้ว่าฝ่าฟันค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย จิ้มเลยว่าต้องเป็นไฮไม่ใช่นะคะ รายละเอียดเนี่ยมันมีเยอะกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องติดตามชมให้ดีนะคะ ว่าละครเรื่องนี้ไฮจะเล่นออกมาเป็นยังไง แล้วบทบาทเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องยังไงนะคะ ก็ฝากหม่อมเป็ดสวรรค์ไว้ด้วยนะคะ <laughs> คำสมีดา
อยู่ในกองให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็
แบบ costume แบบนี้ ผมใดๆอะไรแบบนี้
ก็สำหรับบรรยากาศในกองถ่ายนะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี ไม่เป็นไรค่ะ ข้ามก่อนก็ได้ <laughs> ก็สำหรับบรรยากาศในกองถ่ายนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ โอเคเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ feel เหมือนศาลาริมน้ำก็ค่อนข้างเยอะอากาศก็เย็นสบายค่ะ แล้วก็พี่ๆในกองถ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ joy ๆสนุกสนานกันมีเรื่องเล่ามาเมาส์ให้กันตลอดนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าละครเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบซีเรียสแต่ว่าชีวิตจริงที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยพวกเราไม่มีใครซีเรียสกันเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนทำการบ้านมาอย่างดีค่ะ ไม่ต้องมาแบบเฮ้ยบทฉันท่องว่าอะไรนะแล้วแบบไม่ต้องมานึกความต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าทุกคนแบบเป๊ะมากเป็นมืออาชีพค่ะ ส่วนผมหรือว่าชุดนะคะ ก็ถือได้ว่ามันดูยากแล้วก็สวยงามมากๆ ต้องบอกว่าพี่ๆ costume ที่แต่งตัวให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมืออาชีพมากๆ เพราะว่า 5 นาที 10 นาทีนี่คือเรียบร้อยแล้ว ค่ะก็ฝากละครด้วยนะคะ หม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ รับบทเป็นหม่อมงิ้วเนาะก็ฝากเรื่องราวความรักนะคะ ความหลากหลายทางเพศนะคะ ช่องไทย PBS ค่ะ กดเลข 3 นะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ อย่าลืมชมกันนะคะ